สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะวันที่ แปด มกราคมนะคะที่พาทุกคนเข้ามากราบสักการะพระพุทธ พระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถนะคะที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ วัดหน้าพระเมรุนะคะพระพุทธรูปพระพุทธนิมิตพิชิตมารนะคะเป็นที่รู้จัก กันอยู่แล้วนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นพระพุทธรูปของ อยุธยาเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปะแบบอยุธยาแท้ๆ ที่ไม่ถูกเผาทำลายไปนะคะตอนที่เราเสียกรุงตอนปี สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งวันนี้กี้แบบดีใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมว่าปกตินะคะช่วงแบบ ช่วงวันที่ไม่ได้มีโรคระบาดแบบเอ่อเรื่องโควิดมาใช่ไหม คือกี้จะไม่มีทางได้เข้าใกล้ได้ขนาดนี้เลยนะคะเพราะว่าจะมีผู้คนมากราบสักการะท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า อย่างที่บอกว่าอยุธยาเนี่ยใครมาอยุธยาไม่มาวัดหน้าพระเมรุเนี่ยเขาเรียกว่ามาไม่ถึงนะคะเพราะว่าต้องเข้ามากราบท่านแล้วก็เนื่องจากท่านจะเป็นพระพุทธรูปแบบที่เป็นอยุธยาแท้ๆนะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะเลื่อมใสกับพุทธศาสนิกชนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ เอ่อถ้ากี้จำไม่ผิดนะคะท่านเนี่ยเป็น เป็นพระพุทธรูปประจำคนปีเกิดและกษัตริย์ปีกุลด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดปีไหนปีอะไรไม่ต้องซีเรียส ถ้ามาอยุธยาอย่าลืมเข้ามากราบท่านนะคะถือว่า คือมันมันรู้สึกอิ่มใจแบบบอกไม่ถูกนะคะจริงๆอยุธยามีวัดเยอะมากนะคะอยุธยาวัดเยอะกี้ไปมาเกือบจะทุกที่ละ แต่ว่าที่เนี่ยมาทีไรอิ่มใจทุกครั้งนะคะแล้วก็ ช่วงเนี้ย คนน้อยคือกี้ไม่รู้นะว่าการที่มีโควิดเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าเอาเป็นว่า ถึงเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เอ่อมีโควิดแล้วคนน้อยแต่กี้ก็ไม่ได้อยากให้คนมันน้อยไงนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันร่วมมือกับหน่วยงานนะคะป้องกันตัวเองใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้จังหวัดของเราเนี่ยกลับมามีผู้คนมาเที่ยวกลับมาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะเหมือนเดิมนะคะสู้ๆค่ะทุกคนนะคะขอให้ เอ่อพระพุทธรูปพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถที่วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้นะคะจง อวยพรให้ทุกคนน่ะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ เอ่อเป็นพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะให้มีร่างกายเข้มแข็งแล้วก็ผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดมหาธาตุกันนะคะสำหรับที่นี่ก็อวยพรปีใหม่ ให้ทุกคนกี้ก็มากราบพระแล้วก็ขอพรให้ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วขอพรให้ตัวเองด้วยนะคะก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะสู้ๆค่ะ